คราวนี้ฉันจะเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกำแพงของพิพิธภัณฑ์ 798 เตรียมใจของพวกเธอให้พร้อม
คุณเคยจินตนาการไหมว่าเบื้องหลังแสงสีอันเจิดจ้าของวงการบันเทิงจีนซ่อนความลับอันมืดมิดที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เรากำลังพูดถึงเรื่องราวที่ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของการสังเวยชีวิตมรณกรรมลึกลับและพิพิธภัณฑ์ศิลปะอันหลอนลึกลับแห่งหนึ่ง ที่ปักกิ่งเบื้องหลังกำแพงอิฐสีแดงของพิพิธภัณฑ์ศิลปะ 798 มีข่าวลือแพร่สะพัดว่าน้ำเชื่อมสีแดงและลมหายใจของมนุษย์คือหลักฐานที่ทำให้สถานที่แห่งนี้ถือกำเนิดขึ้นและทุกอย่างเริ่มต้นจากชื่อหนึ่งที่กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งในตอนนี้อวี่เมิ่งหลง การเสียชีวิตของอวี่เมิ่งหลงในปี สองพันยี่สิบห้า ได้จุดประกายให้แฟนๆเริ่มค้นหาความเชื่อมโยงบางอย่างและพวกเขาก็พบสิ่งที่น่าสยดสยองอวี่เมิ่งหลงและศิลปินชื่อดังอีกคนเฉียวเหรินเลี่ยงต่างมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นคือพวกเขาทั้งคู่สังกัดอยู่ภายใต้บริษัทขนาดยักษ์ใหญ่ที เอ็น ยู Media ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ที เอ็น ยู Media ต้องเผชิญกับเหตุการณ์การเสียชีวิตอันน่าเศร้าต่อเนื่องกันหลายครั้งมีศิลปินวัยหนุ่มสาวอย่างน้อยเก้าคนเสียชีวิตด้วยเหตุผลทางการที่คล้ายกันเกือบทั้งหมดภาวะซึมเศร้าหรืออุบัติเหตุ แต่รูปแบบมันซ้ำเกินไปจากอุบัติเหตุทางรถยนต์การกระโดดหรือการตกจากอาคารทุกกรณีล้วนถูกรายงานว่าเป็นการจบชีวิตด้วยตนเอง รายงานทางการทั้งหมดระบุเหตุผลเดียวกันภาวะซึมเศร้า แต่มันช่างมีความคล้ายคลึงกันมากเกินไป เงียบงันมากเกินไป ราวกับว่ามีใครบางคนตั้งใจเขียนเรื่องราวการตายของพวกเขาใหม่อวี่เมิ่งหลงเปิดตัวในปี สองพันสิบสาม ภายใต้สัญญาพิเศษกับ ที เอ็น ยู Media จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตามในปี สองพันสิบแปด เขากลับหยุดติดตามบัญชีทางการของบริษัทบนวีโบอย่างกระทันหันซึ่งถือเป็นสัญญาณว่าเขาต้องการจะออกจากค่าย ที่น่าประหลาดคือสัญญาของเขาไม่เคยสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการเลย ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาเส้นทางอาชีพของเขาก็ถูกแช่แข็งโดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนอวี่เมิ่งหลงเคยแสดงสัญญาณของความหวาดกลัวมาก่อน ในวิดีโอเก่าชิ้นหนึ่งขณะที่เขายิ้มทักทายแฟนๆจู่ๆรอยยิ้มนั้นก็หายไปทันทีเมื่อเขาหันหน้าไปอีกด้าน สีหน้าของเขาแข็งตึงราวกับว่าเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่หลังกล้อง ชาวเน็ตเชื่อว่าคนที่เขาเห็นในตอนนั้นคือผู้จัดการของเขาเอง อำนาจของ ที เอ็น ยู Media ไม่ใช่เรื่องเล็กเลย บริษัทนี้อยู่ภายใต้การดูแลของ Mango Excellent Media ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายยักษ์ใหญ่ Hunan Broadcasting System องค์กรสื่อของรัฐ ผู้ลงทุนของพวกเขารวมถึงบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างอาลีบาบาและ China Mobile ด้วยการสนับสนุนที่แข็งแกร่งเช่นนี้จึงไม่มีใครกล้าแตะต้องพวกเขาเลย ระบบของ ที เอ็น ยู Media ถูกกล่าวหาว่าคล้ายกับโรงงานผลิตมนุษย์ พวกเขารับศิลปินเข้ามาหลายร้อยคน แต่ให้ความสำคัญเพียงหนึ่งหรือสองคนที่ประสบความสำเร็จเท่านั้น ส่วนที่เหลือถูกปล่อยให้เสื่อมถอยจมอยู่กับความซึมเศร้าและสุดท้ายถูกบังคับให้ออกจากค่ายพร้อมค่าปรับจากสัญญากว่า ห้าแสน หยวน ตรงนั้นเองคือจุดที่ความมืดของวงการนี้ซ่อนอยู่ ศิลปินเหล่านี้ถูกดูดพลังและค่อยๆถูกทำลายจนหมดสิ้น ร่องรอยการสืบสวนของสาธารณชนพาเรามายังสถานที่ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดพิพิธภัณฑ์ศิลปะ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ในกรุงปักกิ่ง มีการกล่าวขานกันว่าสถานที่แห่งนี้คือสถานที่ประกอบพิธีสังเวยภายในพิพิธภัณฑ์มีชาวเน็ตบางคนอ้างว่าพบงานจัดแสดงที่มีลักษณะแปลกประหลาดคล้ายกับสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับศิลปินบางคนที่หายไปจากวงการนอกจากนี้ยังมีรองเท้าและเสื้อผ้าที่ดูคล้ายกับของอวี่เมิ่งหลงและศิลปินอีกสองคนอย่างน่าประหลาดตั้งแต่นั้นมาคำว่าห้องใต้ดินพิพิธภัณฑ์ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ก็กลายเป็นหนึ่งในคำที่ถูกค้นหามากที่สุดบนอินเทอร์เน็ต ทฤษฎีสุดขั้วได้แพร่กระจายออกไปหรือว่าอวี่เมิ่งหลงและศิลปินคนอื่นๆถูกบังคับให้เข้าร่วมพิธีลึกลับหรือสมาคมลับบางอย่างที่เชื่อกันว่าใช้เพื่อยืดอายุของผู้มีอำนาจระดับสูงในประเทศ สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านั้นคือนักแสดงสาวลู่เจียงหยงก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหลังจากเธอโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์ว่าเธอยอมแพ้ต่อกฎมืดของวงการบันเทิง ไม่นานหลังจากนั้นบัญชีของเธอก็ถูกลบและเธอไม่เคยปรากฏตัวอีกเลยแม้จะไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรมแต่ทุกเศษเสี้ยวของเรื่องราวกลับยิ่งทำให้สาธารณชนเชื่อว่าการตายของพวกเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ตอนนี้พิพิธภัณฑ์ศิลปะ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวาดกลัวไปแล้ว คดีของอวี่เมิ่งหลงเป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ และยังมีเหยื่ออีกกี่คนที่ยังไม่ถูกค้นพบ จนถึงตอนนี้ความจริงยังคงถูกปิดไว้ และบางทีมันอาจซ่อนอยู่หลังประตูของพิพิธภัณฑ์ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด